สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะ มื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินค่ะพี่น้อง ตำซั่วค่ะพี่น้อง แกล้มกับไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย หน่วยงามงามงามจ้ะพี่น้อง งามแท้งามว่าเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาจ้าเด้อจ้า แซ่บๆกับเล็กคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วนะคะ แกล้มไข่ลูกเวียดนามจ้ะพี่น้องจ้า ฝนกะตกค่ะ ด้านหลังฝนตกแฮงค่ะพี่น้องค่ะ กินประชดฝนเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆกับเล็กค่ะพี่น้อง ตกเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้องค่ะ ตกบ่หยุดจักเทื่อค่ะ พี่น้องค่ะ ทั้งลมทั้งฝนจ้ะพี่น้อง หนาวหนาวค่ะ ได้แคบหมูพร้อมค่ะพี่น้อง ทางใดฝนตกแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางบ้านเล็กหนาวหนาวค่ะ ทั้งลมทั้งฝนใส่กันค่ะพี่น้อง กำลังงามพี่น้อง กำลังห่อนะคะ ไข่กะ พากันได้กินหยังกินแลงค่ะพี่น้องคะ พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆกันเลยค่ะพี่น้องคะ ได้ปลาแห้งมาพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาน้ำโขง พี่น้องคะ ฝนข้างหลังเนาะค่ะ บ่เห็นหยังเลยค่ะพี่น้องคะ ข้างหลังเล็กนี่คือน้ำโขงเลยค่ะพี่น้อง ฝนตกแทบมองบ่เห็นเลยค่ะพี่น้องคะ หนาวแฮงจ้ะพี่น้อง หาแนวแก้ส่วงค่ะ แกมไข่ลูกห่างๆจ้ะพี่น้องจ้า มันค่ะพี่น้อง นัวพร้อมค่ะ พี่น้องคะ แซ่บคักค่ะ ไข่กำลังแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า พอดีเลยค่ะ หนาวคักหนาวแน่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ หนาวปานนี้อาบน้ำตุ้มผ้าห่มนอนเท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ เบิดเลย หิวข้าวนำจ้าพี่น้องจ้า เล็กบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ทั้งแซ่บทั้งหนาวจ้าพี่น้องจ้า จ้า พี่น้องจ้า ป๊าดโตค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นกับไข่ แกล้มกับไข่ลูกเวียดนามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เต็มถาดค่ะพี่น้อง ป๊าดโต หมดค่ะพี่น้องค่ะ เทิงแซ่บ เทิงหนาว เทิงฝนตกค่ะมื้อนี้ ป๊าดโตพี่น้องค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วด แนวใดกะอุ้มเอาเล็ก สู้เอาเล็กแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า แนวใดกะอย่าเพิ่งฟ้าวถิ่มฟ้าวปะเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อน พร้อมกับบรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ